ก็ล่าสุดมีหนังสือกระทรวงคมนาคมถึงนายชูวิทย์นะฮะ
ค่ะจากกรณีที่คุณชูวิทย์ล่ะค่ะได้มีการจัดแถลงข่าวบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะคะแล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องว่ามีเงินด้วยใช่ไหม 30,000 ล้านบาทนะคะโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรี สุวินทวงศ์ค่ะของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยค่ะ มีการยืนยันนะคะบอกว่ามีหลักฐานการโอนเงินดังกล่าวเข้าบัญชีธนาคาร HSBC ในสิงคโปร์เพื่อเอามาลงทุนในการเมืองแล้วก็มีการทุจริตในโครงการดังกล่าวรายละเอียดปรากฏตามข่าวที่เผยแพร่โดยทั่วไปดังที่ทราบดีอยู่แล้วค่ะโดยในการนี้นะคะทางกระทรวงคมนาคมก็เลยขอความอนุเคราะห์จากนายชูวิทย์ค่ะให้ส่งมอบข้อมูลและเอกสารหลักฐานดังกล่าวให้กับกระทรวงคมนาคมภายใน 15 วันเพื่อเร่งรัดดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปทั้งนี้กระทรวงคมนาคมขอเรียนว่าหากมีความคืบหน้าในการดำเนินการในกรณีนี้เป็นประการใดกระทรวงคมนาคมจะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันต่อไปค่ะ
ครับ คือที่คมนาคมขอหลักฐานข้อมูล จากนายชูวิทย์เนี่ยหนึ่ง เลขบัญชีและชื่อเจ้าของบัญชีธนาคาร HSBC ที่สิงคโปร์
ค่ะ
ตามที่นายชูวิทย์อ้างถึงว่ามีข้อมูลการโอนเงิน 30,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
นะ
ขอเลขบัญชี
แล้วก็ 2เจ้าหน้าที่ใคร ที่มีพฤติกรรมเนี่ยนะ
ค่ะ
3พยานหลักฐานสนับสนุนคำกล่าวอ้างที่แถลงข่าว ขอด้วยแล้วก็4ขอการดำเนินทางกฎหมายว่าดำเนินการไปแล้วอย่างไรถ้ามีนะ แล้วขอความอนุเคราะห์ให้ส่งให้ใน15วัน
ค่ะ
เพื่อเร่งรัดดำเนินการต่อ นะเป็นหนังสือตาคุดเลยนะถึงนายชูวิทย์กมลวิศิษฏ์
ค่ะ
นะ แล้วก็เป็นเอกสารข่าวชี้แจงจากกระทรวงคมนาคมออกมาด้วย นะจากการที่นายชูวิทย์ไปแถลงข่าวที่ทำเนียบวันหนึ่งแล้วก็ไปที่กระทรวงคมนาคมอีกวันหนึ่งนะ ทีนี้เรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ย สาระสำคัญของมันเนี่ยคืออะไรปมปัญหาที่น่าสนใจนะ ปมปัญหาที่น่าสนใจเนี่ย ที่มีการกล่าวอ้าง ว่ามีเงินทอน 30,000 ล้าน มีการโอนเงินยังไม่ปรากฏหลักฐาน แต่ที่แน่ๆปม เรื่องของการ ยกเลิกการประมูลครั้งที่หนึ่ง เรื่องของการแก้ TOR เรื่องของการประมูลครั้งที่สอง มีปมปัญหาอยู่จริงฮะเพราะเรื่องอยู่ในศาลปกครองตอนนี้ มันมีอยู่คดี3คดี คดีที่1เนี่ยเป็นคดีที่ ฝ่าย BTSC เนี่ยฟ้องคณะกรรมการคัดเลือกนะที่เปลี่ยนเกณฑ์ประมูลครั้งที่1นะอันนี้คือคดีแรก นะ คดีที่1 เป็นเรื่องของการเปลี่ยนเกณฑ์ประมูลครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
คดีที่สอง นะเป็นการฟ้องคณะกรรมการคัดเลือกและรฟม.ที่ยกเลิกการประมูลครั้งที่หนึ่ง คือประมูลครั้งแรก
ค่ะ
นะมีการดำเนินการ แล้วพอมีการ ซื้อซองจากเอกชนไปแล้ว
ค่ะ
นะ เจ้าหน้าที่ไปเปลี่ยนเกณฑ์การประมูล เปลี่ยนวิธีการพิจารณา เดิมเนี่ยสู้กันด้วยราคา ใครเสนอผลประโยชน์ตอบแทนให้รัฐสูงสุดขอรับเงินสนับสนุนการก่อสร้างน้อยสุดชนะ
Noise ค่ะ
แต่ข้ออ้างก็คืออย่างที่คุณพุทธิพงศ์พูดบนเวที
ค่ะ
อ้างว่า มันจะต้องดูเรื่องความปลอดภัยของโบราณสถานด้วยมันต้องมีเทคนิคต้องมีข้อมูลความน่าเชื่อถือว่าทำได้จริงไม่เกิดผลกระทบ จึงต้องพิจารณาเกณฑ์เรื่องอื่นด้วยไม่ใช่เรื่องราคา แต่ตรงนี้เนี่ยคุณพุทธิพงศ์พูดไม่ครบ อันนี้ต้องตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้านะ ถ้าบอกว่าเรื่องขุดอุโมงค์เนี่ยต้องใช้แบบนี้ผมถามว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก็ทำได้ยังไง โดยไม่จำเป็นต้องมามีการเปลี่ยนเกณฑ์แบบนี้ มันจึงเป็นปมที่สำคัญไงที่บอกว่ามันมีปมมันมีพิรุธอยู่มันมีอยู่จริงนะ พอรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยก็หลักเกณฑ์ปกติ เขาขุดอุโมงค์ไม่รู้กี่อุโมงค์ขุดลอดใต้เจ้าพระยาด้วย แล้วก็ขุดในพื้นที่สำคัญเหมือนกัน นะอันนี้อันที่หนึ่งนะ แล้วก็ อีกคดีหนึ่งที่บอกว่าฟ้องยกเลิกประมูลครั้งที่หนึ่งคืออะไร พอมันมีเรื่องฟ้องร้องกัน ทางรฟม.และกรรมการคัดเลือกในที่สุดก็ให้ยกเลิกการประมูลครั้งที่หนึ่ง ตอนแรกแก้ TOR ในการให้คะแนนก่อนครั้งที่หนึ่งหลังจากนั้นยกเลิกการประมูลครั้งที่หนึ่ง นะ ตรงนี้ BTSC เนี่ยไปฟ้อง นะว่าการดำเนินการดังกล่าวใช้ดุลพินิจไม่ถูกต้อง นะเพราะไปยกเลิกการประมูลที่ BTS เนี่ยยื่นซองเข้าไปแล้วด้วยแข่งกัน
ค่ะ
นะ แล้วมาปรากฏในภายหลังว่าซองไอ้ที่ BTS ยื่นไปน่ะ ให้ผลตอบแทนแก่รัฐดีที่สุดหรือขอรับการสนับสนุนจากรัฐน้อยสุดแต่ปรากฏว่าถูกยกเลิกการประมูลครั้งที่หนึ่งไป
ค่ะ
ในภายหลัง ทั้งสองคดีแรกเนี่ยยังอยู่ในศาล แต่ตอนนี้อยู่ในศาลปกครองสูงสุด นะน่าจะมีคำตัดสินเร็วๆนี้ แล้วรัฐมนตรีศักดิ์สยามเนี่ยบอกว่ารอศาลตัดสินก่อน แล้วจะเดินหน้ายื่นเข้าครม.เนี่ยค่อยยื่นนะแต่รอศาลตัดสินก่อนเพราะฉะนั้นมันยังไม่เซ็นมันยังไม่มาถึงรัฐมนตรีเลยเรื่องพวกนี้แล้วมันจะมีเงินทอนได้ยังไง นะ แต่ อาจารย์สามารถราชบรสิทธิ์นี่ย้ำว่ามันมีอีกคดีหนึ่ง คดีนี้อยู่ในศาลปกครองกลาง คือกรณีที่ BTSC เนี่ยฟ้องคณะกรรมการคัดเลือกและรฟม.กรณีกีดกันและเอื้อประโยชน์เอกชนบางรายในการประมูลครั้งที่สอง นะ คดีนี้อยู่ในชั้นศาลปกครองกลางคดีนี้คืออะไรพอล้มการประชุมครั้งที่หนึ่งแล้วการประมูลครั้งที่หนึ่งก็เปิดประมูลใหม่ครั้งที่สอง แล้วครั้งที่สองก็ออก TOR ใหม่แก้ไขจาก TOR เดิม BTSC เนี่ยเขามองว่า เป็นการออก TOR ที่กีดกันแล้วก็เอื้อประโยชน์แก่บางราย ถามว่ามันมีปมไหม มันมีปมอย่างเช่น มีการเปลี่ยนคุณสมบัติของผู้เดินรถ ที่ลดลง คือคนที่เขาร่วมประมูลเนี่ยมันมีสองส่วน มาจับกัน เป็นเดินรถแล้วก็ก่อสร้าง นะจับกันเป็นหนึ่งทีมประมูลแข่งกัน แต่ไอการประมูลครั้งที่สองเนี่ยแก้คุณสมบัติของคนเดินรถลดลงคือไม่ต้องมีงานเดินรถในประเทศไทยมาก่อนอย่างเงี้ย
อืม
นะ ก็เลยทำให้บริษัทเดินรถจากต่างชาติบางรายเนี่ยเข้ามาได้
ค่ะ
ส่วน คุณสมบัติผู้รับเหมา กับปรับเพิ่มขึ้น เช่นต้องมีผลงานกับหน่วยงานรัฐบาลไทยและต้องเป็นงานที่เสร็จแล้วด้วยนะ
อืม
บรรดาโครงการทั้งหลายที่สร้างอยู่ที่ยังไม่เสร็จนี่ไม่ได้นะ
ค่ะ
ตรงนี้สุดท้ายแล้ว BTS เนี่ยจึงเข้าไม่ได้ โดยที่เป็นผู้เดินรถ รายแรกของประเทศเลย เดินรถเยอะที่สุดด้วยแต่เข้าไม่ได้ เพราะบริษัทรับเหมาที่มีผลงานในประเทศไทยเสร็จแล้วเนี่ย นะเขาก็ไปจับกับคนอื่นอยู่ นะ ตรงนี้ก็ต้องไปพิจารณาว่าเป็นการเปิดกว้างหรือไม่ หรือเป็นการเอื้อประโยชน์กับรายใดหรือไม่ซึ่งตรงนี้อยู่ในศาลปกครองกลาง เราก็ ไปก้าวก่ายไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องในชั้นศาลนะฮะ อันนี้คือข้อมูลสำคัญที่บอกว่ามันมีปมจริงๆแต่ผิดถูกเราไม่ใช่คนตัดสิน ส่วนประเด็นที่คุณชูวิทย์ไปพูดถึงขนาดว่ามีเงินทอน 30,000 ล้านเนี่ย อันนี้ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปพูดได้ถึงขนาดนั้นไง
หรือถ้ามีก็ส่งให้ทาง
คมนาคมเขาก็เลยส่งหนังสือล่าสุด
ค่ะขอข้อมูลหน่อย
นะว่าเนี่ย มีหลักฐานอะไรให้ส่งมาเปิดเผยมาเข้าบัญชีที่ HSBC เนี่ยบัญชีไหนเลขที่เท่าไหร่เอาแต่เลขที่บัญชีมาก็ได้เดี๋ยวจะไปสอบได้ว่ามันมีเงินเข้าไปได้ยังไง
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเรื่องสายสีส้มเนี่ย สำคัญก็คือควรดูที่ข้อมูลข้อเท็จจริง เราท็อปนิวทำหน้าที่ตรวจสอบสื่อมวลชนเนี่ยเราจึงตรวจสอบเรื่องนี้มาโดยตลอด บนฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงที่ปกป้องประโยชน์ของสาธารณะ ว่าทำไมการประมูลเนี่ยมันต้องเอาคนที่ ให้ผลตอบแทนกับรัฐดีสุด หรือขอรบกวนเงินอุดหนุนจากรัฐน้อยสุดอะ เพราะฉะนั้นมันต้องเอาตรงนั้นต้องให้มีการแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม นั่นคือเหตุที่ท็อปนิวนำเสนอเรื่องนี้มาตลอด แต่พอคุณชูวิทย์มา พุ่งเป้าโจมตีไปที่ภูมิใจไทยเลย รวมถึงเรื่องกัญชาด้วยล่าสุดนะแล้วก็มีเรื่อง 30,000 ล้านซึ่ง ถ้าคุณชูวิทย์มีหลักฐานเนี่ยควรเปิดเลย
ค่ะ
ควรเปิดเลย แต่ถ้าไม่เปิดหรือไม่มีแล้วพูดเนี่ย มันไม่แฟร์ แล้วมันทำให้การตรวจสอบเนี่ยลดทอนความน่าเชื่อถือไปอันนี้ต้องขออนุญาตพูดเรื่องนี้นะฮะเพราะท็อปนิวเองก็ตรวจสอบเรื่องนี้มานะ